มาสบายดีเพื่อนๆ สบายดีทุกทุกคนเนาะ Happy Thanksgiving เด้อพวกเจ้าเด้อ Hello everyone, Happy Thanksgiving. This is my turkey for today. Happy Thanksgiving, guys. Oh my God, very big, but um it should be turning around. I don't know why they didn't turn it around for me. So it's a turkey. I ordered it, you guys. This is eighty dollar. Please like, subscribe and share, okay, everyone? Happy Thanksgiving to everyone. อ่านะกิน Thanksgiving อย่าลืม like, subscribe, share ให้เด้อพวกเจ้าขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงมามากินไก่งวงนำกันมื้อนี้พุ่นนะอันนี้ข่อยจ้างเขาเจ้าอบเด้อพวกเจ้าเด้อโตหนึ่งแปดสิบดอลโตหนึ่งนี่แปดสิบดอลนี่นะนี่เด้นี่เด้อบแล้วล่ะนี่เด้นี่เด้โตบักใหญ่พวกเจ้าพอดีแซ่บอันนี้ข่อยเฮ็ดก่อยอีกแล้วนี่ข่อยเฮ็ดก่อยให้เอื้อยข่อยเพราะเอื้อยข่อยมักหลายมื้อนี้ข่อยใส่บักอึนี่เด้พวกเจ้าเฮ็ดก่อย อันนั้นก็คือมีหมากไม้เฮาเนาะ อันนี้ก็คือบักสลีที่เพิ่นกินกับไก่งวงเพิ่นนั่นแหละนี่เด้ของอาหารไก่งวง อันนี้ก็คือข่อยสิเฮ็ดเฝอเป็ดนำนี่คือผักของข่อย แล้วก็ทอด egg roll ให้เด็กน้อย แล้วก็อันนี้ก็คือน้ำอันเกรวี่เนาะพวกเจ้าเนาะนี่เด้น้ำเกรวี่ใส่ใส่ mashed potato อยู่นี่เนาะนี่เด้ลูกไผ่ข่อยเฮ็ดอันนี้นะน้ำเกรวี่แล้วก็มีอันน่ะคุกกี้ มีข้าวจี่มีคุกกี้ มีอันเอียงของเขาแหละไม่กล้าเขากินกันเล็กน้อยเขาแหละ มี potato อ่ามี potato chip นี่เด้มี bread, some bread cookie, guys, and this is the gravy, mashed potato, egg roll และอันนี้ก็เป็ดเขาซื้อเป็ดสองตัวมาพร้อมพวกเจ้าเขาสิเฮ็ดเฟอ duck อ่าเฟอเป็ดเขาก็เลยอ่าซื้อเป็ดมาสองตัว This is for the um this is the duck, you guys. It's a in the same same spot where I order my turkey, in the same spot I bought the duck นี่ This is for the for the um for for the pho, for the soup. สิเอาลงไปนะใส่เอาเอาลงไปใส่อันน่ะเฮ็ดเฮ็ดเฟอเฟอ duck กินเฟอเป็ดพวกเจ้าเขาสิเฮ็ดเฟอเป็ดนะข้อยก็เลยอันข้อยต้มน้ำซุปแล้วแล้วข้อยก็สิอันเอาเป็ดนี่ใส่ถ้วยไผถ้วยมันแล้วก็เอาน้ำซุปอันเป็ดนั้นใส่เนาะพวกเจ้าเนาะสิกินเฟอเป็ดมื้อนี้สิบ่กินอันจะเฮ็ดมีเหลืองนำแล้วก็มีอันนั้นนำไก่งวงข่อยแหละพวกเจ้าที่มันโตบักใหญ่พวกเจ้าเอ้ยพุ่นน่ะแปดสิบดอลนี่เด้นี่เด้และเอื้อยข่อยอันเอื้อยข่อยหันสิมาพากันมาพี่แล้วพวกเจ้าเด้อเพิ่นกำลังสิถืออาหารมามื้อนี้เอื้อยหันสิเอาอันแหนมมาแด่แล้วก็สิเอายอมาแด่แม่นหยังแด่หลายอันหั้นแหละข้อยก็เลยบ่ได้เฮ็ดหลายอย่างข่อยก็เฮ็ดแค่นี้แล้วข้อยก็สิเฮ็ดเฝอข้อยก็ต้มเฝอเป็ดหั่นพวกเจ้านี่เด้ พวกเจ้ามาเด้อมากินไก่งวงนำกันพุนาโตบักใหญ่เป็นจะไดพวกเจ้าอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนบ่ อยู่ดีมีแฮงเด้อ อยู่ดีมีแฮงแล้วก็ สุขสันต์วันไก่งวงเนาะมื้อนี้เนาะพวกเจ้าเนาะนี่ แล้วก็กินเฟอเป็ดพร้อมสุขสันต์วันไก่งวงแล้วกินเฟอเป็ดนำกันเนี่ยเด้อพวกเจ้ามีแต่อาหารแบบกินแบบไม่กาเนี่ยเฮ็ดให้เด็กน้อยพวกเจ้า ข้าวจีก็ทอดเอโก้ให้นี่เด้เดี๋ยวเขาสิตำบักหุ่งข่อยยังบ่ได้ตำบักหุ่งซ้ำนี่พวกเจ้า อืม บักหุ่งยังบ่ได้ทันได้ตำ มาถ่ายก่อนละบ่ทันได้ตำบักหุ่ง มาสิพาเบิ่งต้นเฮือนข่อยก็ได้มีแต่ต้นไม้พวกเจ้าเอ้ยพุ่นน่ะ เขาขนเข้ามาในเฮือนเบิดนี่นะมันมันบ่คือเมืองลาวเด้อพวกเจ้าเด้อ ญาติเพิ่นตายซะละแหมเว้ยต้นกอกต้นกล้วยก็ได้ฮะ อันต้นนั้นนะข่อยออเดอร์มาเนี่ยพวกเจ้าเห็นบ่หั่น หันข่อยออเดอร์มาอันอันน่ะ อิหยังเกาะ จำปีซะว่าแม่นบ่พวกเจ้าว่าต้นจำปีบ่แน่ข่อยออเดอร์มานี่นี่เด้ ข่อยก็ปลูกไว้ข่อยว่าเบิ่งปีหน้าข่อยสิลองเอาไปปลูกอยู่อันอันนั้นลองเบิ่งมันสิได้บ่ อืม เดี๋ยวสิให้อัน สิให้ไปเบิ่งอัน เดี๋ยวสิอัน ถ่ายมาทางนี้สิให้เบิ่งเฟอเฟอหม้อเฟอเป็ดก่อนเนาะนี่เด้ นี่เด้ หม้อเฟอข่อยนี่เด้กำลังทวนทวนทวนนี่เด้ใส่ลูกชิ้นลงไปละ อันอยู่ลุ่มเพิ่นนี่ก็คือข่อยใส่ปีกเป็ดแล้วก็ อันนาคาเป็ดแล้วก็ อีหยังหันเด้อพวกเจ้าเด้อน้ำซุปเพิ่นหั่นน่ะนี่เด้ เด้น้ำซุปเพิ่นพวกเจ้าหม้อบักใหญ่มื้อนี้กินเฟอเป็ดนำกัน Happy Thanksgiving. This is my first uh this is for my pho, you guys, for the soup, for the pho pho soup. It's a meatball and duck in there. และอันนี้ก็บักฮุงที่ซอยไว้สิตำยังไม่ได้ตำอันนี้ก็เครื่อง เครื่องสิเฮ็ดเฟอนี่เครื่องสิเฮ็ดเฟอก็ซื้อเฟอจังซี่มาพร้อม แล้วค่อยก็ซื้อมีเหลืองเพราะว่าอ่าอ่านี่มีเหลืองลูกจะกินมีเหลืองเพราะว่าใส่เป็ดเพิ่นมักมีเหลืองของเจ้า นี่เด้ มีเหลืองเพิ่นมักนี่เด้ใส่เป็ดเพิ่นว่า อืม นี่เด้ แล้วก็นี่เด้ กระเฟอนี่ อืม คนเด้อข้อยสิพามา เบิ่งนี่ มาเบิ่งพ่อใหญ่บ้านนี่พ่อใหญ่บ้านเอาขาลงแด่ <laughs> เอื้อยอ้ายยังบ่มายังบ่มีไผมาพ่อใหญ่บ้านสบายดี นี่พวกเจ้าสิพามาเบิ่งนี่บ่แม่นพามาเบิ่งหยังสิพามาเบิ่งต้นไม้พุ่นคนเข้ามานี่เบิดนี่ฮึ อินทวา ต้นมะกล้วยอีกอยู่นี่ เขาสิเทิบมาทั้งพี่อีกเด้อ อันนี้ตั้งมันตั้งอยู่นอกเพราะว่าเพิ่นหอบเข้ามานี่เพราะว่าอัน เอื้อยอ้ายสิมาแล้วเพิ่นก็เลยเอาเข้ามาตั้งนี่ดิพวกเจ้านี่ต้นไม้คอลี่อยู่ฟากนี่เบิดนี่เห็นบ่พวกเจ้า อืม ต้นไม้คอยนี่ฮะ พะน่ะ พะน่ะ ห้านพระเขาอยู่นี่อยู่นี่ก็มีแต่ต้นไม้พวกเจ้า พ่อใหญ่บ้าน อันพ่อใหญ่บ้าน นั่งสมเกยจะไม่นั่งสำบายพ่อใหญ่บ้านพวกเจ้าเอ้ย นั่งสบายก็ดอกพ่อใหญ่บ้านนี่ สิหัวขวัญพ่อใหญ่บ้านเนี่ยเนาะมีคนคอมเมนต์เข้ามาหาข่อยเด้อว่าเป็นอย่างพ่อใหญ่บ้านคือมานั่งสมเกอร์เป็นตาอันอันนั้นแท้ อืม นี่เด้ อันนี้คือสีสายเพลงคอยบอกคนยุดก่อนพวกเจ้า อันนี้ก็ต้นไม้คอยก็อยู่นี่อีกนี่หานเห็นบ่ตายเบิดนี่เนี่ยอันนี้คือรวยไม่เลิกนี่แหละพวกเจ้านี่เขาได้มานี่รวยไม่เลิกนี่ นี่เด้ เขาก็ปิ้นกล้องไว้เอาแท้ว่าเนาะพวกเจ้าแต่สิเจ็บหัวเนาะ ว่าสิว่ามันปิ้นกล้องอีหยังก็เดียกก็ดอสิว่า ห้องนี้บ่แม่นห้องหยังห้องน้ำบ่ให้เบิ่งดอกห้องน้ำเครื่องก็ยังบ่ได้เมียนคักซะพวกเจ้าเอ้ยนี่ดิ นี่ดิ อันนี้ข่อยปลูกแต่บ่ฮู้สิปงบ่ในผัวข่อยปล่อยข่อยอยู่พวกเจ้าเพราะว่าเราว่าข่อยเอาอันต้นไม้เข้ามาในเฮือนแล้วหลายโพดว่าซั่น เฮือนเลยบ่มีหยังมีแต่ต้นไม้แล้วว่าหั่นนะนี่สิปลูกไว้อีหยังก็ดอแล้วว่าของข่อยหั่นนะอืมก็สิว่าจังไดเนาะของมันมักเนาะ เอออันนี้มันต้นอันนั้นนี่ดิ อันนี้นางกวักนี่เด้พวกเจ้า เขาก็ย่านเพิ่นตายเขาก็มาเข้าในเฮือนนี่เด้นางกวักปีหน้าเขาสิแพร่พันธุ์เพิ่นออกใหม่นี่เด้ นางกวักนี่เด้ ก็จะบ่เห็นมีเลขมีเบอร์คือของเพิ่นออกมาได้ละของเขาเจ้าคือว่ามีอันนั้นมีอันนี้มีรูปอันนี้มีรูปอันนั้นเนาะพวกเจ้าเนาะ นี่เด้ บ่มีอย่างหลายเด้อพวกเจ้าเด้อมากินอันนี้น้ำกันมากิน Thanksgiving น้ำข่อยมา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 กินไก่งวงน้ำข่อยอืม พุ่นน่ะโตเปเลอบักใหญ่พวกเจ้าเอ้ย อืมตัวใหญ่แท้ตัวใหญ่ว่าเจ้าในสิทาเบิ่งเอื้อยได้หยังมาแล้วสิเอามาอัน สายเพิ่มให้เบิ่งอีกเนาะพวกเจ้าเนาะ เพราะเอื้อยข่อยก็ยังบ่ทันได้มาเทื่อข่อยก็ สายแค่อันนี้ให้พวกเจ้าเบิ่งก่อน นี่คือเฮือนครัวข่อยเด้อพวกเจ้าเด้อนี่เด้ มีคนถามเข้ามาว่าอัน บ้าน Pheng คือสิอันหลังใหญ่เนาะบ่พวกเจ้าเฮือนข่อยอยู่แบบพอเพียงข่อยอยู่อเมริกาเด้อพวกเจ้าเด้อแต่ว่าข่อยก็อยู่แบบพอเพียงหั่นนี่แค่นี้แหละเฮือนครัวข่อยนี่นั่นคือติ๊บข้าวติ๊บน้ำอยู่นี่อยู่หั่น ตู้โชว์อยู่นี่มีติ๊บข้าวตู้โชว์อยู่นอกค่ะก็แล้วแต่พ่อใหญ่บ้านสิใส่มีกอกมีกล่องไปสิตอนเราเฮ็ดนะเฮ้อมันคือหมู่สิตาแห่มานี่เด้เห็นบ่ยังบ่แล้วนี่ต้นไม้อยู่นี่อีกก็พ่อใหญ่บ้านจังให้ข่อยพวกเจ้านี่เห็นบ่นี่ต้นมะกอกข่อยนี่เด้เห็นบ่พวกเจ้าใบล้นเบิดนี่นะพะนะพอคนเข้ามาในเฮือนน่ะ พูนะอันนี้ก็บ่ได้คีนนี่นะใบมะกอกใบหยังล้นเบิดแถวนี่นะโอ้ยเปื้อนเบิดแถวนี่นี่เฮ็ดเด้ มาที่นี่นี่มะกอกข่อยนี่นะพวกเจ้าเหลือแต่หมากนี่นะใบเบิดแล้วนี่นะนี่ นี่ มันสิกินบ่พวกเจ้าว่าข่อยสิได้กินอยู่บ่ล่ะนี่อืม นี่บัดที่นี่เบิ่งเบิ่งนี่นะที่ข่อยอัปเดตพวกเจ้าเบิ่งต้นบักใหญ่ที่มีใบเต็มเบิดนะเบิ่งนี่นะ ล้นเบิดนี่นะ อืม เพราะนะ อันนั้นก็คือต้นพะคะน่ะนะ พะคะน่ะก็ พ่อใหญ่บ้านตัดออกเอาเหลือแต่หัวมันบ่ฮู้สิปงบ่เพราะว่าเราเอาเข้าในเฮือนบ่ได้ละให้ข่อย สิเว้าหลายพวกเจ้าเราให้ข่อยอยู่แท้ให้ข่อยว่า เอาขนมาห้อยอยู่พุ่นก็มีอีกอันหนึ่งพุ่นน่ะ <laughs> พิลึกพิโลเนาะพวกเจ้าเนาะ กินนำกันเด้อพวกเจ้าเด้อ Happy Thanksgiving เอ้เนื้อครัวข่อยก็มีแค่นี้แหละพวกเจ้าบ่มีอันเด้อคับเบิดค่ะมีแต่เครื่องของครับเบิดครับข่อยสิเฮ็ด cooking กินน่ะนี่ครับอืมบ่ได้ใหญ่แค่นี้เด้อเพื่อนๆหั่นหั่นเตาไฟนี่แหละข่อยบอกพวกเจ้าว่าเตาไฟข่อยแตกเห็นบ่นี่เตาไฟข่อยมันแตกข่อยใช้ได้แต่เตาเดียว เขาข่อยออเดอร์สองเดือนแล้วหลังจากเรื่องว่าโควิดหั้นน่ะพวกเจ้าโควิดมันเลยบ่ได้อิหยังมาพวกเจ้าเอ้ยมันมันมาช้าโควิดหั้นน่ะมันบ่ได้นี่เขาสิส่งมาให้ข่อยเดือนสิบสองวันที่สิบเจ็ดข่อยจั่งสิได้เตาไฟใหม่ นี่เด้ไปโชว์ให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อหั่นน่ะ แตกเห็นบ่หั่นน่ะ มันแตกแล้วข่อยสิออเดอร์ตัวใหม่เตาไฟข่อยมันคือเป็นเตาไฟฟ้านะพวกเจ้าแล้วมันมันแตกแล้วพุ่นแหละเพิ่นว่าเดือนสิบสองวันที่สิบเจ็ดข่อยจั่งสิได้ว่าซั่นกินเฟอนำกันพวกเจ้า อันนั้นไก่งวงไก่เงียงหั่นข้อยก็บ่ได้ปานใดพี่ของมักข่อยแท้แม่นเฟอนี่พวกเจ้าเอ้ยเด้อมาเด้อกินนำกันเฟอนำกันพุ่นน่ะพัฒนาลูกชิ้นเนาะลูกชิ้นใหญ่ใหญ่พวกเจ้าเบิ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะอืมพุ่นน่ะลูกชิ้นอันน่ะข้อยซื้อลูกชิ้นอันนี่เด้ขอปีกเป็ดมันใส่นำเนาะพวกเจ้าเนาะนี่เด้อืมอืมอืมเห็นบ่พวกเจ้าขอขอน้ำอันนี้นำเขาเจ้าละลายนี่เด้ว่าเพื่อหยังอันนี้มาใส่เวลาเราเฮ็ดอันน่ะอันน่ะเฝอซุปเนาะเราเฮ็ดเฝอเป็ดเนาะเราเอานี่น้ำนี้ใส่มันมันจั่งสิหอม หอมมีนี่ก็แซ่บเด้อพวกเจ้าเด้ออันนี้ข้อยได้มาจากเอื้อสอนเอื้อยฮักข้อย มันมีโมดหนึ่งมันเส้นใหญ่ตรงนี้เส้นน้อยๆเราลวกมันซะก่อนเราเราเราต้มบ่แม่นลวกดอกต้มคือกันกับโรเมนนั่นแหละต้มให้มันอ่อนๆแล้วเราก็เอาออกมาแล้วเราก็มาใส่อันนั้นเฮ็ดเฝอกินแซ่บเส้นหมี่ตัวนี้แซ่บมาเด้อกินนำกันท้ายสุดสุดท้ายพุ่นน่ะเครื่องเต็มอยู่พวกเจ้าอ่ะข้อยสิจบลงเท่านี้เนาะท้ายสุดสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุข ปลอดภัยจากพยาธิโรคาทั้งปวงเด้อพวกเจ้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเข้ามาคอมเมนต์ให้ข่อยแด่ Please like subscribe uh, uh share comment you guys okay thank you for thank you everyone for watching ขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชม Thank you everyone for uh, for watching and hope everyone have a very very wonderful Thanksgiving and uh, and uh, stay safe from COVID okay happy be healthy wealthy rich happiness everything okay ขอทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขเด้ออยู่ดีมีแฮงบ๊ายบาย.